สวัสดีค่ะ เล่นว่านอ่านตำราของวรากรสมุนไพรมาถึงตอนที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดเนาะ ตอนที่ สี่สิบเก้า ถึงตอน นี้ค่ะ ว่านสบู่หยวก นะคะ ในหนังสือตำราของ ท่านหลวงประพัฒสรรพากรนะคะ พิมพ์ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ว่านสบู่หยวกบรรยายเอาไว้ว่า ต้นและหัวดังกระเทียม เปลือกสีขาว หัวขนาดหอมฝรั่ง สรรพคุณเหนียวชั่วเบา ถ้าเหมือนหัวกระเทียม ต้นและหัวดังกระเทียมก็แปลว่าเป็นกลุ่ม เหมือนกับหอมหัวใหญ่หรือพับพึงใบเล็กเนาะ เพราะกระเทียมใบมันจะเล็กๆเปลือกของว่านสบู่หยวกจะต้องเป็นสีขาว ก็ธรรมดาแหละหยวกก็คือขาวดังหยวกเนาะ หยวกกล้วย หัวของเขาขนาดหอมฝรั่งหรือหอมหัวใหญ่ในยุคปัจจุบันที่เรียกกันนะคะนะคะ ก็อันนี้เรื่องของคงกระพันเนาะ เหนียวชั่วเบาก็คือหนังเหนียวฟันไม่เข้า ฟันแทงไม่เข้า แค่ปัสสาวะออกนะคะ กินเข้าไปพอ ก็เหนียว พอปัสสาวะออกความเหนียวก็หมดไป นั่นคือลักษณะเหนียวชั่วเบาหรือคงชั่วเบา นะ มาดูตำราต่อไป ตำรา ดูว่านพระดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุนะคะ พูดถึงว่านสบู่หยวกเอาไว้ว่ามีลักษณะเหมือน หัวกระเทียม หัวใหญ่ขนาดหัวหอมฝรั่ง หัวมีสีขาว ใช้กินอยู่คงชั่วเบา ต่อไปตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์ พูดถึงว่านสบู่หยวกเอาไว้ว่า ไหนไหนไหน เดี๋ยวดูกัน ว่านสบู่หยวก ลักษณะหัวเหมือนหอมหัวใหญ่ ขนาดหอมฝรั่งใบคล้ายใบพับพึง แต่เล็ก กว่าเปลือกหุ้มสีขาวสรรพคุณอยู่คงชั่วเบานะคะ ศัพท์ที่เขาใช้ถ้าไม่ใช้เหนียวชั่วเบาก็อยู่คงชั่วเบา ก็คือคงกระพันชาตรี ฟันไม่เข้ายิงไม่เข้า อันนี้ตำราว่านวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้น พูดถึงว่านสบู่หยวกเอาไว้ว่า หัวเหมือนหอมใหญ่ ใบเหมือนใบพับพึง แต่หัวเล็กกว่า ใบเหมือนใบพับพึงแต่หัวเล็กกว่า เมื่อถึงที่คอหัวว่านแล้วจะมีใบเหมือน ใบบัวอะไรเนี่ย ลักษณะทั้งหมดเหมือนแร้งคอคำ แร้งคอคำหรือแร้งคอดำเนาะเราถนัดเรียกแร้งคอคำ ต่างแต่หัวมีสีขาวรสเฟื่อน ชาลิ้นกินกับน้ำสุราคงกระพันถ้าจะแก้โรคปวดมดลูกปวดตามข้อแก้ม้ามย้อยกระเพาะบวม ท้องบวมว่านชนิดนี้ แร้งคอคำตัวเมียก็เรียก นิ้มคอตกลงเป็นคอควายเนาะแร้งคอคำเนาะแต่อันเนี้ยเหมือนดำนะเนาะ อันเนี้ยแร้งคอดำคือคอดำก็ได้คอคำก็ได้นะคะเอ้ยเรายังงงกับคำอธิบายเดี๋ยวขอย้อนดูอีกที เมื่อถึงที่คอหัวว่านแล้วจะมีใบ เหมือนใบเหมือนใบบัวหมายความว่ายังไงอ่ะ อ๋อมันอาจจะเป็นใบเล็กๆรอบคออ่ะ รอบคอหัว เหมือนกับกาบหุ้มอีกทีนึงอะเนาะ ลักษณะทั้งหมดเหมือนแร้งคอคำต่างแต่หัวมีสีขาว รสเฟื่อนชาลิ้น กินกับน้ำสุรา คือนอกจากอยู่คงแล้วในตำรานี้จะพูดถึงการมีสรรพคุณทางรักษาโรคนะคะเป็นว่านยารักษาโรคแบบเดียวกับที่แร้งคอคำใช้รักษา ถ้าจะแก้ปวดมดลูก ปวดตามข้อแก้ม้ำย้อยกระเพาะบวมท้องบวม กินกับน้ำสุรา แร้งคอคำตัวเมียก็เรียกมาปรากฏที่ตำรานี้เนาะที่เรียกว่าสบู่หยวกหรือแร้งคอคำตัวเมีย มาดูตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่าน ว่านสบู่หยวกนะคะ ลักษณะต้นและหัวคล้ายกับพลับพลึงมีหัวขนาดหัวหอมฝรั่งอย่างโต เปลือกที่หุ้มหัวมีสีขาวเนื้อในหัวมีสีนวล ใบก็เหมือนใบพลับพลึงแต่เล็กกว่า กาบหรือคอก้านพอดึงให้ขาดแล้วจะมีใยเหมือนใยบัว มีลักษณะคล้ายคลึงกับว่านแร้งคอดำต่างกันตรงที่ว่านนี้ตรงคอหัวมีสีขาว รสเฝื่อนชาลิ้นแต่ว่าว่านแร้งคอดำมีสีแดง ตกลงมันเป็นกระเทียมช้างไหมเนี่ย มันเป็นต้นที่ปัจจุบันเรียกกระเทียมช้างไหม ประโยชน์กิน หัวว่านเป็นคงกระพันชาตรีชั่วเบาโดยจะกินกับเหล้าหรือน้ำร้อนก็ได้ทางยาแก้ปวดมดลูกปวดตามข้อแก้ม้ำย้อยแก้กระเพาะบวมและท้องบวมดีนัก หมายเหตุว่านชนิดนี้ชนิดหัวใหญ่ๆเรียกอีกชื่อว่าว่านแร้งคอดำตัวเมียก็ได้ ด้วยความที่ว่านกลุ่มนี้หรือพืชกลุ่มนี้ค่ะเขาจะมีความคัน มีความคันมีพิษนะคะเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยก็คือใช้ อันนี้มันต้องแช่เนาะแช่หรือดองเนี่ยกับเหล้าหรือน้ำร้อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะขอผู้รู้ ใครที่มีประสบการณ์ในการรักษาโรคว่าว่าใช้ยังไง ค่ะอันนี้ก็คือเป็นว่านสบู่หยวกซึ่งปัจจุบันเราก็ยังมียังมีเห็นเรียกกันอยู่เนาะว่านสบู่หยวกแต่ว่าการที่จะฟันธงว่าเป็นต้นไหนแน่ๆนั้นน่ะเราว่าคงจะต้องพิจารณาโดยอิงตามตำราอีกทีแต่จะอิงตำราเล่มไหนก็ แล้วแต่คนถนัดแล้วกันเนาะวันนี้เราก็เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ